พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
พระเกียรติแด่พระองค์ เวลานั้นบรรดาคนเก็บภาษีและคนบาปเข้ามาใกล้เพื่อฟังพระเยซูเจ้า ชาวฟาริสีและธรรมจารย์ต่างบ่นว่า ชายคนนี้ต้อนรับคนบาปและกินอาหารร่วมกับเขา พระองค์จึงตรัสเรื่องอุปมานี้ให้เขาฟัง ชายผู้หนึ่งมีบุตรสองคน บุตรคนเล็กพูดกับบิดาว่า พ่อครับ โปรดให้ทรัพย์สมบัติส่วนที่เป็นมรดกแก่ลูกเถิด บิดาก็แบ่งทรัพย์สมบัติให้แก่ลูกทั้งสองคน ต่อมาไม่นานบุตรคนเล็กก็รวบรวมทุกสิ่งที่มีแล้วเดินทางไปยังประเทศห่างไกล ที่นั่นเขาประพฤติตนเสเพล ผลาญเงินทองจนหมดสิ้น เมื่อเขาหมดตัวก็เกิดการกันดารอาหารอย่างหนักทั่วแถบนั้น และเขาเริ่มขัดสนจึงไปรับจ้างอยู่กับชาวเมืองคนหนึ่ง คนนั้นใช้เขาไปเลี้ยงหมูในทุ่งนา เขาอยากกินฝักถั่วที่หมูกินเพื่อระงับความหิว แต่ไม่มีใครให้ เขาจึงรู้สำนึกและคิดว่า คนรับใช้ของพ่อฉันมีอาหารกินอุดมสมบูรณ์ ส่วนฉันอยู่ที่นี่หิวจะตายอยู่แล้ว ฉันจะกลับไปหาพ่อพูดกับพ่อว่า พ่อครับ ลูกทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อ ลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีก โปรดนับว่าลูกเป็นผู้รับใช้คนหนึ่งของพ่อเถิด แล้วเขาก็กลับไปหาพ่อ ขณะที่เขายังอยู่ไกล พ่อมองเห็นเขาก็รู้สึกสงสาร จึงวิ่งไปสวมกอดและจูบเขา พูดกับบิดา เขาจึงพูดกับบิดาว่า พ่อครับ ลูกทำผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อ ลูกไม่สมควรได้ชื่อว่าเป็นลูกของพ่ออีก แต่บิดาพูดกับผู้รับใช้ว่า เร็วเข้าจงรีบไปนำเสื้อสวยที่สุดมาสวมให้ลูกเรา นำแหวนมาสวมนิ้ว นำรองเท้ามาใส่ให้ จงนำลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้วไปฆ่าแล้วกินเลี้ยงฉลองกันเถิด เพราะลูกของเราผู้นี้ตายไปแล้วกลับมีชีวิตอีก หายไปแล้วได้พบกันอีก แล้วการฉลองก็เริ่มขึ้น ส่วนบุตรคนโตอยู่ในทุ่งนาเมื่อกลับมาใกล้บ้านได้ยินเสียงดนตรีและการร้องรำ จึงเรียกผู้รับใช้คนหนึ่งมาถามว่า เกิดอะไรขึ้น ผู้รับใช้บอกว่าน้องชายของท่านกลับมาแล้ว บิดาสั่งให้ฆ่าลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้ว เพราะเขาได้ลูกกลับคืนมาอย่างปลอดภัย บุตรคนโตรู้สึกโกรธมาก ไม่ยอมเข้าไปในบ้าน บิดาจึงออกมาขอร้องให้เข้าไป แต่เขาตอบบิดาว่า ลูกรับใช้พ่อมานานหลายปีแล้ว ไม่เคยฝ่าฝืนคำสั่งของพ่อเลย พ่อก็ไม่เคยให้ลูกแพะแม้แต่ตัวเดียวแก่ลูกเพื่อเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆ แต่พอลูกคนนี้ของพ่อกลับมา เขาคบหญิงเสเพล ผลาญทรัพย์สมบัติของพ่อจนหมด แล้วยังพ่อยังฆ่าลูกวัวที่ขุนอ้วนแล้วให้เขาด้วย บิดาพูดว่า ลูกเอ๋ยลูกอยู่กับพ่อเสมอมา ทุกสิ่งที่พ่อมีก็เป็นของลูก แต่จำเป็นต้องเลี้ยงฉลองและชื่นชมยินดี เพราะน้องชายคนนี้ของลูกตายไปแล้วกลับมามีมีชีวิตอีก หายไปแล้วได้พบกันอีก พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด เชิญนั่ง
พี่น้องเราอยู่ในช่วงของเทศกาลมหาพรต อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์ที่สี่แล้วนะของเทศกาลมหาพรต ในช่วงที่ผ่านมา คุณพ่อก็จะเตือนนะหรือว่าพระวรสารในแต่ละอาทิตย์นะพระวาจาของพระเจ้าแต่ละอาทิตย์ก็จะเตือนเราให้เรามองดูที่ตัวเรา มหาพรตนี้ให้เรามามองมาพิจารณาดูตัวเรานะมาเบิ่งเจ้าของนะ ว่าเราเป็นอย่างไรชีวิตเราเป็นอย่างไร เมื่อเราอยู่ในครอบครัวอยู่ในสังคมนะ เราเป็นคนอย่างไร มีนิสัยอะไรมีจุดอ่อนอะไรมีข้อด้อยอะไรทำบาปอะไรบ้างนะ เราก็จะมาพิจารณา อะไรที่มันบกพร่องมันบ่ดี เราทำผิดบ่อยๆทำให้คนอื่นเสียใจจังสันจังสี่นะ เราก็แก้ไข เราก็เปลี่ยนแปลงนะ มันเคยด่าโอ้ยด่าไว้ขนาดนะ เราก็อดเอาไป เทศกาลมหาพรตถือพรตเด้ มันเคยกินเหล้าเมายาเอาลดลงไป มือละขวดก็เป็นมือละเป๊กไปซะเราแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆได้แน่บ่ได้แน่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเราต้องสู้ เราต้องแก้ไขเราต้องปรับปรุงชีวิตของเรา เราเคยทำบาปอะไรเราก็เอาลดลงนะ ลดลงอะไรทำนองนี้เราจะมองที่ตัวเรานะ แต่วันนี้พระวาจาของพระพุทธเจ้า ให้เราหันไปมองอีกด้านหนึ่ง ไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ในความสัมพันธ์ซึ่งเรามีในชีวิตคริสตชนของเรานั่นคือไปมองฝั่งพระพุทธเจ้า แนมเบิ่งแต่เจ้าของเออก็สิเห็นเจ้าของแหละนะแต่ว่า อาทิตย์นี้ไปมองที่พระพุทธเจ้าพระองค์มองเราอย่างไร พระพุทธเจ้าเด้ เพิ่นมองเฮาแนวใดบาด เฮามองเจ้าของแล้วนะ บางทีเรามนุษย์เราก็จะ ชอบ ชอบคนดี แม่นอยู่บ่พระเจ้ามักคนดีเด้ เวลาเราอยู่มีชีวิตอยู่ร่วมกับคนดีก็มีมีแห้งนะ คนดีๆนะคนมีน้ำใจเว้าม่วนเว้าแซ่บ มีหยังก็แบ่งเฮาเฮาก็มักนะ ลูกเฮาคือกันนะ ผู้ใดมาฮู้จักความฟังความนะซอยพ่อซอยแม่ เฮาก็ฮักนะ แพงเขาเจ้านะ ถ้าเราอยู่กับคนไม่ดีนะพวกปากปลาแดกเด้อพวกขี้ลักพวกขี้โกงนะ เว้าแต่พื้นเฮานะเราก็ไม่ชอบนะแม่นบ่ มีไผมักนะ ลูกเฮาแม่นแต่ลูกเฮาบางทีนะโอ้ยมันมึนคือหยังนะ ก็ฮักอยู่แต่ว่าก็บ่มักบ่อยากให้มันเป็นจังซั่นนะ มันมึนนะเว้าแหน่จักหน่อยมันเถียงนะแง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 ะเถียงพ่อเถียงแม่ เว้าบ่ถูกใจมันกระทืบตีนเจ้าของก็ตับตึมตึมมันเฮ็ดใส่ เฮาก็บ่มัก ก็ฮักคือเก่าล่ะแต่ว่าบ่มัก เราก็ชอบคนดีนะ บัดในด้านศาสนาบางที เราก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้นะว่าพระพุทธเจ้าก็สิคือสิคือกันกับเฮาหั่นล่ะนะเพิ่นก็สิฮักนักบุญนะฮักคนดี ฮักคนรู้จักมาวัดมาว่ามาสวดภาวนาพระพุทธเจ้าก็สิฮักฮัก ฮักหอมซุมนี่นะ ตายปุ๊บเพิ่นก็สิให้เข้าสวรรค์โลดนะ มันพวกบ่เข้าวัดเด้บาดนะพวกเฮ็ดแต่บาปนะ บ่มีพระมีเจ้าบ่มีวันศีลวันพร้อมอิหยัง พวกฮู้จักดีจักชั่ว ฮู้จักรับผิดชอบเอาไปเปรียบหมู่ขี้โกงขี้ลัก เราก็คิดว่าพระพุทธเจ้าก็สิสร้างซุ่มนี่นะ ตายปั๊บเพิ่นสิหักคอซุ่มนี้ลงนรกโลดแล้วนะคิดว่านะ เราก็มีความรู้สึกอย่างนี้นะคิดว่าพระพุทธเจ้าก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในความรู้สึกของเราเราก็จะเห็นคนชั่วเนี่ยเราเราก็จะรู้สึกว่าเราดีกว่านะคือว่าว่า ซุ่มหานี่ มึงตกนรกคักบ่เหลือดอกเราก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้นะ วันนี้ในบทพระวรสารที่เราได้ฟังนะก็บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีนี่เป็นคนดีนะ เป็นคนศรัทธาในสังคมของชาวยิว คนคนที่ดีคนที่ศรัทธาในสังคมของชาวยิวเขาเขาจะไม่คบคนชั่วนะ ถ้าคนบ่ดีเนี่ยเขาสิบ่บ่อยู่นำเด้ บ่กินข้าวนำ บ่ไปใกล้ บอกง่ายๆย่านมันติดบาปนำนะ ย่านพวกข้าพวกย่านพวกนี้เอาเอาบาปมาติดมาเปื้อนนะ เพราะฉะนั้นจะไม่อยู่ใกล้นะ ทีนี้เกิดปัญหาว่า เขาเห็นพระเยซูเจ้า เป็นอาจารย์นะเป็นเป็นเป็นคนดีนะ ผัดไปอยู่กับผู้ซุ่มขี้บาปเนี่ยนะ คนบาปเนี่ยเต็มห้อมล้อมพระเยซูเจ้าอยู่บาด แต่สู้วดสวดอยู่หอบข้างเล่านะไม่ว่าจะเป็นหญิงโสเภณีคนเก็บภาษี คนที่สังคมของชาวยิวว่าเป็นคนบาปทั้งหลายนะเต็มพื้นนะอยู่กับพระเยซูเจ้า และพระเยซูเจ้าก็ไม่ไล่หนีนะเราก็บ่หนีก็บ่ไล่ซุ่มหนีนะ สุงสิงอยู่กับคนเหล่านี้คนบาปทั้งหลายนะ กินข้าวน้ำพร้อมนะ พากันกินข้าวนะโอ้ย ฟาริสีกับธรรมจารย์ไม่สบายใจ บ่สบายใจก็จมให้พระเยซูเจ้าบอกว่าอะไรนะ พระเจ้าฟังบ่ลงละนะ บอกว่า ชายคนนี้นะชาย อ่า บอกว่าชายคนนี้นะ ต้อนรับคนบาปและกินอาหารร่วมกับเขานะใส่ความที่จะบ่ได้ใส่ความดอกแม่นอีหลีล่ะนะ พระเจ้าก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ พระเจ้าก็เลยเล่านิทานเปรียบเทียบให้ฟังนะเรื่อง เขาคือสิได้ยินดูดอกนะผู้ใดเข้าวัดนะดูๆสิได้ยินนะ เรื่องลูกล้างผลาญนะสมัยก่อนเอิ้นลูกล้างผลาญนะ สมัยนี้เขาเรียกว่าบิดาผู้ใจดีนะ ก็คือบิดาคนหนึ่งก็มีลูกอยู่สองคนนะ บางหนึ่งคือสิมึนคักนะ ลูกคนเล็กไปหาพ่อนะตามปกติชาวยิวพ่อจะต้องตายก่อนนะถึงจะได้มรดกนะหมอนี่ไปขอเลยนะพอยังยางยงยงอยู่ไปขอมรดกนะ มันก็ทำแซงแซงให้พ่อมันตายก็ตายซะเจ้ามันว่าเอาเอาเอามรดกมานะ ไปขอมรดกกับพ่อพ่อพ่อก็ใจใจเดียวให้นะแบ่งให้ทั้งสองคนนั่นแหละนะ ถึงทั้งคนโตและคนเล็ก คนเล็กนี่หอบทรัพย์สมบัติพ่อหนีไปต่างแดนต่างประเทศนะ ใส่นะจนหมดเกลี้ยงตับนะ ทรัพย์สมบัติพ่อนะคือสิหลายเติบอยู่ดอกนะหมดเกลี้ยงเลย หลังจากนั้นเมื่อทรัพย์สมบัติหมดนะ ตอนทรัพย์สมบัติหลายหมู่ก็สิหลายนะ คือหมู่เจ้าแล้วยามมีเงินคนพี่น้องเพิ่นหลายหลายนะตองนะผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่หมดเร็วนะ หลังจากหมดแล้วบ่มีพี่น้องบัดนี้ หายหมดนะ เกิดกันดารอาหารอีกบัดนี้ อดอยากอีก หมอนี่ ไปรับจ้างเลยบัดหาเงินนะ เขาผัดให้ไปเลี้ยงหมูนะเราก็คงจะรู้นะชาวชาวยิวกับหมูนี่ไม่ถูกกันนะชาวอาหรับ ในทะเลทรายเขาจะไม่ชอบหมูนะถือว่าเป็นสัตว์สกปรก เพราะฉะนั้นไปเลี้ยงหมูก็แสดงว่าไปทำงานสกปรก ที่ไม่มีเกียรตินะน่ารังเกียจ ก็เฮ็ดนะเฮ็ด แถมยังไปอยากสิไปกินฝักถั่วที่หมูกินอีกนะ อยากสิกินแล้วก็สิหิวแห้งนะ ในขณะที่จะตายนะ ในขณะที่กำลังจะอดตายก็หิว จนสิกินบักถั่วหมูพุ่นละ คิดได้เว้ยหมอนี่ โอ้อยู่เฮือนพอเฮาบ่อึดยังกินว่าซั่น เอา เอาคุยธุระซะก่อนนะ ไปเข้าสังคมก่อนบักละ ขึ้นฮอดพ่อบัดนี้ขึ้นฮอดอยู่เฮือนพ่อโอ้ยเฮือนพ่อเฮามีของกินหลายเด้ แม้แต่คนใช้ก็ยังมีของกินอุดมสมบูรณ์นะ เฮาสิมาตายอยู่นี่ได้จังใด บ่ได้ กลับบ้าน กลับบ้าน บ่ได้ย้อนขึ้นฮอดพ่อดอกนะย้อนสิตาย ย้อนสิตายนะก็คือสิคือ หมู่เฮาหลายคนน่ะยามสิตายขึ้นฮอดพระโลดนะ ตอนเพิ่นสำบายดีเพิ่นบ่ขึ้นฮอดได้ ขึ้นฮอดพระยามเพิ่นสิตายนะอันนี้คือกันนะขึ้นฮอดกลับบ้านนะ เตรียมคำเว้าอย่างดีนะ สิไปบอกพ่อว่า เอ่อ เพิ่นว่าหยังบุบักยาวหนึ่งนะเพิ่นเตรียมไว้ <laughs> ลูกทำผิดต่อพระเป็นเจ้าต่อพ่อ ลูกไม่สมควรจะเป็นลูกของพ่อ ขอให้พ่อถือว่าลูกเป็นคนใช้คนหนึ่ง อันว่า อันเพิ่นเตรียมคำเว้าไว้นะ แล้วก็กลับบ้านนะ กลับไปบ่ทันฮอดซ้ำนะ พอเห็นนะแล่นมาหาลูกนะ มากอดลูก ลูกก็คุกเข่าก็เว้าคำเว้าเพิ่นเตรียมมา พ่อฮอดบ่ฟังนะ เราบ่ฟังเลย พ่อใหญ่นี่บ่ฟังเลย กอดลูกบ่ฟัง โอ้ บอกคนใส่ไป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 เอาเสื้อผ้างามๆมา เสื้อใส่ซอยเน่าๆนี่บ่ไหวนี่ บ่ให้ลูกเฮาใส่นะ เอาเสื้อดีๆมาใส่ เอารองเท้ามา เอานั่นเอานี่ เอาแหวนมานะ ให้ขัดสีให้อะไรแก่ลูกคืนไปนะ ลูกเจ้าของนะ หมอนั่นเว้าเราบ่ฟังนะ บ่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 ฟังนะ ดีใจหลายนะ ลูกกลับบ้าน ไปไปหางัวอ้วนๆมา มาลาบมาหยังล่ะ เฮ็ดสักเล็กบ่หรือจั่งใดแล้วแต่กินเลี้ยงกัน ฉลอง ลูกเข้ามาแล้วนะ ฮอดบ่สนใจ บ่ถามซ้ำนะ ไม่ถามเลยว่ามึงไปเฮ็ดหยังมา มึงเอาเงินกูไปถลุงอยู่ไสนะ เอาไปทำบาป เอาไปเฮ็ดหยัง บ่ถามนะ ไปเฮ็ดบาปอีหยัง บ่ถามนะ บ่สนใจนะ พอกอดลูกนะ เลี้ยงฉลอง ต้อนรับลูกกลับบ้านนะ อย่างปลอดภัย โอ้ มันมาบ่ตายนะ ลูกดีใจนะ เลี้ยงฉลองนะ อ้ายมันบ่ดีใจ แต่ว่าพ่อมันดีใจนะ อันนี้ก็เอาละอธิบายมันสิยาวเนาะ ก็ ก็เป็น เป็นสิ่งที่คุณพ่ออยากให้เรามองนะว่า พระเป็นเจ้ามองคนบาป ไม่เหมือนเรานะ บ่คือเฮาเด้ เฮาอาจสิสร้างคนบาปแล้วคิดว่าคนบาปคือสิตกนรกเหมือนบ่แม่นเด้ พระเป็นเจ้าเป็นเหมือนบิดาผู้ใจดีในพระวรสารวันนี้ที่พระเจ้ายกขึ้นมา เพื่อตอบคำถามว่าทำไมพระองค์อยู่แต่กับคนบาป กับคนไม่ดี เพราะว่าพระเป็นเจ้าเห็นเราเป็นลูกเสมอ ยามมื้อเจ้าสวดบทข้าแต่พระบิดาเอิ้นพระเป็นเจ้าเป็นบิดาเป็นพ่อ แล้วเพิ่นก็เป็นพ่อเฮาเสมอ บ่ว่าเฮาสิดีหรือสิชั่ว บ่ว่าเฮาสิเป็นคนบาปหรือเป็นนักบุญ เฮาเป็นลูกพระเป็นเจ้าเสมอ เป็นลูกเพิ่น เจ้าสิคิดว่าเจ้าของเป็นคนใส่ <laughs> หยังก็ตาม แต่ว่าพระเป็นเจ้าเห็นเราเป็นลูกเสมอ แล้วพระองค์รักลูกของพระองค์ บ่ว่าสิเป็นลูกดีหรือลูกชั่ว พระเป็นเจ้าฮักลูกของพระองค์เสมอ และดีใจ ยามลูกกลับมา ดีใจ พระเป็นเจ้า ดีใจนะที่ลูกกลับมานะ เพราะฉะนั้นมุเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงดอก โอ้ยตายนี่คือสิบ่ได้ขึ้นสวรรค์แล้วเฮาเฮ็ดบาปหลายหลายนะ ไล่บาปนี่คือสิหลายหน้ากระดาษ <laughs> บ่ต้องเป็นห่วง พระเป็นเจ้าบ่ถามพ่อความนะ บาปหมู่เจ้านะ พระองค์ไม่สนใจ พระองค์สนใจแต่ว่าเราเป็นลูกของพระองค์เท่านั้น และพระองค์รักเรา เราอย่าเป็นห่วงบาปของเรา เราอย่าคิดว่าเราจะไปสวรรค์ เพราะว่าความดีของเราหรือว่าเพราะว่าการทำงานของไม่ใช่นะ อยู่ที่ความรักของพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นในเทศกาลมาพวกนี้เราต้องมองที่ความรักของพระเป็นเจ้า เราดูความสัมพันธ์ใหม่นะ เราอย่าคิดว่าเราเป็นผู้รับใช้หรือว่าเป็น ข้าทาสหรือคนรับจ้างนะ ที่ทำทำงานเยอะๆ แล้วก็ไปแลกเข้าสวรรค์บ่แม่น เราเข้าสวรรค์เพราะว่าพระเป็นเจ้ารักเรา เราเป็นลูกของพระองค์ สวรรค์เป็นมรดกสำหรับเรานะ เพราะฉะนั้นเรามองพระเป็นเจ้าใหม่นะ ในช่วงของมหาพรต อย่ามองพระเป็นเจ้าก็จะไกลหลายนะ เป็นพ่อ เป็นพ่อซึ่ง เป็นพ่อซึ่งรักเราแค่นั้นนะ หน้าที่ของเราคืออะไร หน้าที่ของพระเจ้าคืออย่าง กลับบ้านเท่านั้นแล้ว คือเด็ก คือลูกคนนี้นะ เรากลับบ้าน ก็กลับไปหาพระเป็นเจ้าเท่านั้น มีหน้าที่อย่างเดียวนะ บ่มีหน้าที่แบกบาปหอบบาปหอบความดีอย่าง มีหน้าที่กลับบ้านเท่านั้นนะ ถ้าเรากลับบ้านพระเป็นเจ้าก็จะกอดออกมากอดมาต้อนรับเรานะ แล้วก็จะพระองค์จะดีใจนะที่ลูกของพระองค์กลับบ้านนะ เพราะฉะนั้นในเทศกาลมาพนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราต้องกลับไปหาพระเป็นเจ้านะ กลับบ้านซะ ไปไกลแล้วนะ เราก็กลับมาหาพระเป็นเจ้า มาหา ความเป็นคริสตชนของเรา มาหาสิ่งลำบากที่เราเคยได้รับนะ มันไปสะซ่ายแล้วมันไปไกลแล้วนะ ลบมาหาพระองค์ซะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจเรื่องบาปของเรานะ พระองค์ไม่สนพระทัยเรื่องนั้นนะ เอาละ ขอให้พระวาจาพระเป็นเจ้าในที่นี้ก็เตือนจิตเตือนใจเรานะ ว่าพระเป็นเจ้าเห็นเราเป็นลูกเสมอและพระองค์ทรงรักเรา เพียงแต่เราต้องกลับบ้านนะ กลับมาหาพระบิดา และพระองค์จะ ชื่นชมยินดีเสมอนะ พระองค์ไม่สนใจบาปของเราหรอกนะ เอาละ ขอพระเป็นเจ้าพระองค์อวยพรอวยพรพวกเราทุกๆคน